สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดยุบต้นๆสวยงามทั้งคู่เลยนะคะ วันนี้เรามาชมกันนะคะ ด้ามรวมฝักแปดนิ้วครึ่งค่ะทุกท่าน ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เฉพาะใบมีดห้านิ้วนะคะ ทุกท่าน ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ค่ะด้ามรวมฝัก ก็สำหรับกระทัดรัดพกพาไม่ใหญ่แล้วไม่เล็กนะคะ แปดนิ้วครึ่ง จ้ะ รัดด้วย เหล็กอลูมิเนียมนะคะทุกท่าน อันนี้ก็หวายค่ะหวายถัก หวายรัดด้วยหวายแล้วก็เหล็ก รัดด้วยเหล็กนะคะดาวด้ามนี่สวยมาก ด้ามสวยงามมากนะคะทุกท่านสำหรับพกพาไปไหนมาไหนนะคะ ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กสวยงามมากเล่มนี้ค่ะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ นี่ค่ะ โพเต็มใบนะคะทุกท่าน โพเต็มใบใบมีดสวยงามมากยังคงความเก่าแก่และความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังเช่นเดิมนะคะ มีดยุบต้นๆนะคะดูดูแบบ นี่ค่ะไม่สั่นไม่คลอนมวลสารข้างนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนยังแน่นหนา แข็งแรง ดูความศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกท่านดู บารมีหลวงพ่อเดิม ถ้าใครอยากได้ไปบูชา ไปปกปักรักษานะคะนี่รอยใช้แล้วนะคะ เวลาท่านพกพาไปสมัยก่อนเนาะ ปู่ย่าตายายเราบรรพบุรุษเราเขาจะอธิษฐานจิตแล้วก็ เดินป่าหรือว่าจะไปนอนพักแรมพักป่านะคะ ท่านจะเอามีดใบมีดนี้กรีดค่ะกรีดตรงที่เรานอนเรานั่งแล้วก็ ไม่มีอะไรเข้ามากวนไม่ว่าสัตว์มีพิษหรือว่าพวกผีปีศาจนะคะทุกท่าน เนี่ย นี่มีดผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะปลายอาจจะโดนรอยกรีด เพราะว่าสมัยก่อนอ มีแบบปู่ย่าตาทวดเราจะเดินป่ากันนะคะเขาจะมีมีดพกใส่ กระเป๋าหรือว่าผ้ากำม้าที่ คนแก่คนเฒ่าสมัยก่อนนะคะ ท่านใดสนใจมองหาอยู่ อยากบูชานะคะ อย่าพลาดนะคะทุกท่านลายโพเต็มใบค่ะ โทรมาหาน้ำนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเรามาชมเล่มที่สองนะคะ ค่ะอันนี้ก็ ด้ามรวมฝักเก้านิ้วค่ะเฉพาะใบห้านิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ ดูไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่าน เล่มนี้สวยงามมาก ไม้มงคลดู แบบ ช่างแบบศิลปะพื้นบ้านนะคะ ดูเขาจะคิดค้นออกมาสมัยก่อนเนาะ จะมีช่างค่ะ ช่างตามพื้นบ้านช่างตามแบบว่าประจำอยู่ที่วัดค่ะ เวลาท่านจะทำมีดเล่มไหนออกมาก็จะคิดแบบคิดลวดลายออกมา ค่ะ มารับชมข้างในกันนะคะ นี่รัดด้วยอลูมิเนียมค่ะปินโตนะคะ ทุกท่าน ค่ะค่ะดูข้างในแห้งแกร่งแล้วคงความ ศักดิ์สิทธิ์และ ความเก่านะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะ อันนี้โพครึ่งใบ อันนี้โพครึ่งใบนะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้ว แล้วก็ มีดนี้ก็เป็นมีดอาถรรพ์นะคะ ทุกท่าน เขาจะผสมมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตีออกมา
รอประกบ
แล้วก็จะเป็นจะเป็นเอ่อเป็นเงาเป็นดำเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่ามีดอาถรรพ์มีดศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ แล้วอันนี้ก็จับแบบถนัดค่ะ สะดวกสบายแล้วก็พกพา พกพาไปไหนมาไหน สะดวกสบาย แล้วก็อธิษฐานจิตแล้วก็ไปไหนมาไหนนะ ขึ้นเอาขึ้นหิ้ง บูชาไว้ติดรถติดบ้านติดตัว ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมากนะคะ ทุกท่าน ค่ะ ท่านใดมีบุญบารมี ก็อธิษฐานจิตแล้วก็จะได้เป็นเจ้าของนะคะ นี่ค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ปราบพวกผีปีศาจวิญญาณไม่ดี ลมพัดลมเพคนโดนของนะคะ ทุกท่าน ไปไหนมาไหนขับรถกลางค่ำกลางคืน เจอสิ่งที่ไม่ดีกลางทาง หรือว่าคนตายหรือว่า วิญญาณ ที่ไม่ดีนะคะ เอาไว้หน้ารถแล้วก็ ขับรถไปไหนมาไหนจะได้รอดปลอดภัยนะคะ ทุกท่าน สุดท้ายนี้น้ำก็ขอฝากช่องน้ำมีดหมอด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ เป็นกำลังใจหรือว่าไม่พลาดคลิปต่อๆไป น้ำขอขอบ ฝากขอบพระคุณทุกท่านมากที่ติดตามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ